วันนี้ร้าน 999 อินเตอร์ปั๊มนะครับ ข้างตลาด AC ลำลูกกาคลอง 4 เบอร์โทร 0860761224 นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าติดตามข้อมูลแน่ ๆ นะฮะ กดเสียงกระดิ่งเลย Asiamax Tool Shop Shopping online นะครับ เรานำเสนอและแนะนำปั๊มแช่ดีๆนะครับ วันนี้มาเสนอปั๊มแช่นะครับสำหรับดูดส้วม ATP แบรนด์ดังจากไต้หวันนะครับ ไฮไลท์นะครับ สินค้าประเภทนี้นะฮะ เล็กสามารถลงบ่อส้วมได้เลย 4 นิ้วครึ่ง 114 มิล Head Max นะฮะ 4 เมตร น้ำนะครับสูงสุด 40 ลิตรต่อนาที ซึ่งพอนะครับสำหรับช่วงเวลาที่ว่าฝนตกหนักๆ แล้วส้วมเราตัน ตัวนี้เลยที่ร้าน 999 อินเตอร์ปั๊มลำลูกกาคลอง 4 ร้านเดียวนะครับ ที่มีขายส้วม ปั๊มดูดส้วม แล้วใช้ได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ พิเศษไฮไลท์นะฮะ เสื้อสแตนเลสนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอายุการใช้งานนะฮะ จะยาวนานนะครับ น้ำที่เป็นกรดเป็นด่างนะครับ ไม่สามารถกัดหรือทำให้ไอ้พลาสติกเนี่ย ด้านที่ว่า protecting เนี่ยขดลวดเนี่ยนะครับ ไหม้ได้น้ำเข้าได้นะครับ เพราะเราพวกเนี้ยมันเป็นบ่อสกปรกปั๊มสกปรกเราจะไม่ค่อยมีการชำระ เราจะวางไว้ในบ่อนะฮะไฮไลท์เลย เล็กกระทัดรัดนะครับ 4 นิ้วครึ่งลงบ่อส้วมได้เลยนะฮะ สินค้าดีนะครับ คุณภาพสูงราคาจับต้องได้นะครับ ที่ร้าน 999 อินเตอร์ปั๊ม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะฮะ ถ้าติดตามแน่ ๆ นะครับ กด Subscribe นะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ